ปืนนี้ผมบอกเลยว่าโคตร god ผมโคตรชอบอะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ โอเค มันก็คือเจ้า Hemlok นะครับ ถ้าอ่านผิดก็แก้กันบอกกันด้วยนะทุกคน โอเค เรามาดู damage ต่อนัดกันนะครับผม อันนี้จะเทียบกับ R301 นะครับ R301 ยิงตัวจะ 14 ส่วนเจ้านี่ก็จะยิงประมาณ 22 นะครับ นัดละ 22 นะ ยิงหัวก็ประมาณ 39 นะครับ ส่วน R301 ก็จะยิง 25 คือห่างกันคือเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ระยะไม่ขึ้น scope ยิงนะครับผม ใช้ R301 ยิงดูดิ ยิงประมาณ2แม็กนะกว่าจะตาย แต่ถ้าเจ้า Hemlok นี่ก็จะแบบ คือประมาณ 12 นัดอะคือไปแล้วอะแถมมันยิงง่ายมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมายิงในระยะแบบว่าขึ้น scope ให้ดูครับ มันแทบไม่ต้องคุม gyro เลยอะปืนเนี่ยยิงแค่เป็นเซตเป็นเซตพอนะครับมาดู 301 ผมยิงนะ ผมจะแบบคุม gyro เลยนะอันนี้ แบบคุมแทบไม่ได้เลยอะมาดู Hemlok นะ คือแบบโอ้โหโคตรนิ่ง อันนี้2แม็กก็จะตายนั่งยิงกัน เดี๋ยวนั่งยิงให้ดูด้วยแทบไม่เข้าอ่ะ แทบไม่โดนดีกว่ามาดูเจ้านี่ อันนี้ผมไม่คุมเลยนะ ผมแค่วางเป้ากลางตัวนะครับ นอกนั้นเป้ามันเด้งลงอย่างเดียวเลย คือมันเป็นปืนที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายมากนะครับ ติดอย่างเดียวคือมันไม่ auto เฉยๆนะทุกคนแถมยิงไกลก็ยิงดีนะครับ แทบไม่ต้องแบบไม่ต้องคุมเยอะอะใส่คูณ3เลยนะเนี่ย ดูดิ เนี่ยมันเบี่ยงออกแค่ซ้ายอะผมว่าปืนเนี้ยมันคือทุกคนต้องเล่นอะผมต้องไปลองเล่น ต้องไปลองเล่นจริงๆ ผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเล่นของผมกันนะทุกคน ถ้าศัตรูอยู่ในระยะแบบเริ่มจะไกลนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นยิงเม็ดเดียวนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบนิ่งมากนะครับ เห็นปะ แล้วมันก็จะยิงแบบ ผมว่ามันแทบไม่ดีดเลยอะถ้ามันมีของแต่งแบบเต็มนะ อันนี้ขนาดของแต่งเป็นเลเวล2อะเนี่ย กับเลเวล3ท้าย คือถ้าเป็นของม่วงทั้งหมดอะโอ้โห บอกเลยว่าแบบนิ่งจัด เห็นป่ะยิงนัดเดียวคือโดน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  คือพอถึงระยะกลางๆใกล้ๆเราก็เปลี่ยนเป็น3นัดนะครับ Yeah.
โอเคก็จบเท่านี้นะครับ เทคนิคมันไม่เยอะมากนะครับ มันเป็นปืนที่ต้องลองเล่นอ่ะ มันคุมง่ายมากๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นในแบบไม่จัดอันดับดูนะครับ ไปลองกันดูนะครับผมเชื่อว่าทุกคนแบบ ต้องโดนอ่ะ เออ แล้วก็จะลืม R301 ไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับผมทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย